เอาล่ะ ฉันสามารถขายของที่รวบรวมจากเกมได้ที่นี่ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันมาที่สมาคมการค้า ขออภัยที่ทำให้คุณรอ ครับ ฉันเป็นคนดูแลเรื่องความสดของอาหาร เพราะงั้นเราต้องขอตรวจเรื่องของรสชาติก่อนนะคะ ได้ใช่ไหมคะ แน่นอนครับ หวาน แน่นอนอยู่แล้วเพราะแอปเปิลของที่นี่ส่วนใหญ่จะเปรี้ยว แต่ของฉันน่ะหวานเหมือนน้ำผึ้งเลย ถ้างั้น ก็ช่วยส่งมอบสิ่งนี้ให้กับพนักงานต้อนรับด้วยนะคะ 3,000นั่นหมายความว่าแอปเปิลแต่ละลูกจะตกอยู่ที่ชิ้นละ 300 L นั่นหมายความว่าราคาจะสูงกว่าในตลาด 2-3 เท่าเลยนะสิ หากต้องการจะขายส่งโปรดมาหาเรานะคะ ฉันจะรับซื้อชิ้นละ 500 L ค่ะ หวังว่าจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ครับเช้าวันรุ่งขึ้น ไม่น่าเชื่อ เมื่อวานคุณเพิ่งจะมาเอง มันไม่ดีหรอกครับ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะ1 ชิ้น 500 L ว่าแต่คุณชื่ออะไรคะ เอ๊ะ อาชิออนครับ ฉันไลบีเรีย จากนี้ไปก็ฝากตัวด้วยนะคะ คุณอาชิออน ครับ ฝากตัวด้วย ชื่อของเรา แม้ว่าฉันจะลงทะเบียนที่กิลด์นักผจญภัย พวกเขากลับไม่สนใจฉันเลย แม้ว่าตอนนี้ฉันจะเริ่มแก่แล้วก็ตาม ทุกวันก็มีแค่ตรวจใบคำร้อง และก็รับรางวัลไปแค่นั้น คุณอาชิออน ชื่อของเรา นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าตัวเองมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ ขาเบากว่าทุกที ตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะกลับไปที่พัก งั้นทำอะไรดีนะ อะ เห็นได้ทั่วไปเหมือนกับฉัน พวกเขาคงมาที่นี่ เพราะว่าโดนทิ้ง แม้ฉันจะสงสารพวกเธอ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แต่วันนี้ฉัน นี่พวกเธอ ชอบทานเจ้านี่หรือเปล่า พวกเธอเพิ่งเคยมาที่นี่ใช่ไหม มีที่ให้นอนกันไหม พวกเธอวางแผนจะนอนกันตรงนี้เหรอ ถ้างั้นเรามาเป็นนักผจญภัยไหมล่ะ ก่อนอื่นก็ให้พวกเธอไปลงทะเบียนที่กิลด์จากนั้นก็ซื้อกระเป๋าให้กับพวกเธอ เอาล่ะ สมุนไพรเหล่านี้สามารถซื้อขายได้ สำหรับตอนนี้เราก็อยู่กับพวกเธอไปก่อนแล้วกัน โอเคไหม อาหารก็อย่างที่เคยบอกไป แถมที่นี่ที่พักราคาก็ถูกด้วย ถ้างั้นที่เหลือก็จัดการเอาเองแล้วกันนะ คือว่า